มีอยู่เพลงหนึ่งครับที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นตัวเชื่อมที่จะ ได้เพลงยอยศพลอเข้ามา ชื่อเพลงสั่งน้องฉลองกาลเกตแต่ง จำได้ว่าซื้อมาสามร้อยบาท ทั้งไงสุวรรณทัศน์ครับ อยู่ในแถวนี้เลยครับ ได้ยินเพลงนี้ขึ้นมาก็สอบหาว่า นายชินกรไกรลาศคนนี้มันอยู่ที่ไหน สืบจนรู้ว่าอยู่ครูพยงมุกดา ก็มา คุยกับครูพยงว่า เนี่ยต้องการจะมาพบเด็กคนนี้ จะเอาไปร้องเพลง ในภาพยนตร์เรื่องพระลอ ก็เอาให้ผมมาร้องให้ฟัง ลองอย่างเมื่อกี้เนี่ยก่อนจะจากการดาใช่เลย ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวเอาเอาเขาเล่นด้วยเล่นหนังด้วย บอกต้องให้เขาเล่นด้วย ก็ปรากฏว่าเกิดเพลง ยอยศพลอขึ้นมา ซ้อมอยู่เดือนครึ่ง กว่าจะได้ร้อง ก็ <coughs> ภาพที่เห็นตัวหนังสืออักษรที่เห็นกลายเป็น พยงมุกดาแต่ง แต่จริงๆแล้วขอลำดับไปฟังว่า ทางไงสุวรรณทัศน์เอาท่อนเกริ่น มา แล้วก็ ท่อนลาวกระทบไม้ก็เป็นทำนองของครูมนตรีตราโมท แล้วก็ เพลงท่อนลาวกระทบไม้เนี่ยครูพยงแต่ง อาจารย์เสรีหวังนิธรรมเป็นคนควบคุมวง นะ กับอยากจะให้ฟัง เกือบไม่ได้เกิด รอยรูปอิน หยาดฟ้า มา องค์ ในลา แหล่งให้ คน ชม งามสม คุณหล่อเท้า น้ำพระทัยณห่วงเจ้า ยิ่งแม่กาลง ยามทะทรง คชสาร ทะยิ่งหานยิ่งกล้า เกินพญา สีหราชเท้า กลาง ศึก พระบาทเจ้า ล้าน โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่น สวง รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มใด เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรง คชสารทะยิ่งหานยิ่งกล้า ดังพญาสีหราชผู้เป็น ใหญ่ ใช่ เพียงศึกรบ สยบพระทรง ชัย แม้ ในศึกรัก พระยังยิ่ง ใหญ่ น่าทนงปลงใจใครอิง อู นับล้านโลกาล้วนบอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม้นสวง เอ่ย